ชุบเผาไปยังได้พ่อเอ้ย ไปโอ้ย เมื่อยเมื่อย ห่วยทาน้องเลยตี เนี่ย
ลวงมันง่ายหรอกแม่น่ะ
ผักหอมเด้
ง่างข้าวตัวนี้มันเข้ากันก่อน
เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะ สบายดีสบายดีนะกาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามเฮาส้มแม่น้องกิ๊บเนาะแม่น้องกิ๊บกาทักทายสบายดีมื้อนี้กาอยู่บ้านอีพ่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อาการกายังน่าเป็นห่วงคือเก่าแต่ก็จักสิเฮ็ดแนวใดกะแม่น้องกิ๊บสิไปหาแนวกินซะก่อนเนาะ <laughs> กะตาหมานกองคำเอามาแต่พุ่นว่าสิไปหาเบิ่งหน่อไม้หาเฮ็ดหาหยังก็แล้วแต่ว่าแต่มันได้พี่น้องเอ้ยหาตามขอบแค่แจวหัวนี่แหละว่าอันไปไกลก็บ่ได้เนาะย่านเพิ่นอันอาการเพิ่นกำเนิดอิหยังหยังต่างๆนี่แหละไปกะบ่ได้ไปผู้เดียวดอกได้อันผู้มาใหม่ได้มื้อนี้อ้ายเนาะอ้ายผู้หนึงน้องผู้หนึงเป็นสองสามจังค่อยเอาบริการไปนำแนวใดก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าก่อนไปแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อไปรุ่นไปน้ำกันว่าสิได้หยังเมื่อกินแรกเนาะคันบ่หาก็จักสิกินอีหยังสะดอกพี่น้องไป นี่ไป <laughs> ไป ลงลงเบิ่งสวนใกล้ๆพี่น้องเอ้ยอ้ายใหญ่ได้อันนี้ได้เนาะ
สวัสด
สำบายดี เอฟ ซี สีบายเพื่อสิไปใช้เพิ่นถือคันใหม่นี่
เอาไปตกเบ็ดเบิ่งนี่แหละไปหามาทุกที่ทุกอย่าง
ไปตกเบ็ด ไอ้อันนี้น้องชายติดข่อย น้องชายพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นจังไดคือกันบ่เจ็ดคนผู้ใดมาพ้อกัน แม่น้องโชคกับแม่น้องไม้แม่ชีวิไล ไป ซื้อแนวกินบ่บูคือใด แต่ว่าข่อยอยากหน่อไม้อยากเฮ็ดข่อยก็ไปหาเนาะไปใกล้ๆนี่แหละ ไป อีแม่กะอยู่เฮือนถาพี่น้องเอ้ย ยามกับเบ้นจังซี่กะแบ่งกันนะแบ่งกันเฝ้าอีพ่อก็ได้ ข่อยจะเอายามกลางคืน ไปหากินหาอยาก คันเฮาบ่หากะคัน ได้โทรซื้อกะสิเอาเงินมาแต่ไสสนอกพี่น้องเอ้ย เนาะน้องกิ๊บกะเอาไว้นำแม่อูเพิ่น จะว่าให้บ่จักไป เฮ็ดก็บ่ออกบ่นำมัน ทางนี้ ทางไปสวนพี่น้องเอ้ย แถวนี้จะเป็นน้ำท่วมเลย หากินหาอยากเด้อ หาเด้กบตัวน้องคุบไหม
ต้มพี่น้อง
น้องกี่ตม นี่ปลดเกิบนะแม่ ปลดเกิบนะแม่อาย ทางมันติดพี่น้องเอ้ย ให้ไปผู้เดียวบ่หันไปได้ข่อยเพราะว่าข่อย บ่ได้อยู่บ้านนี่ก็หลายปีแล้วนะ กันแต่ว่าอยู่ทั้งพุ่นเออไปผู้เดียวก็ได้ ขึ้นคอยลงคอยได้
เป็นแบบไปไม้ตั้งไหน
ซุมเพิ่นสิไปตึกป่า เฮ้ยอยู่ใส่เหยื่อบาทนี่
ขี้กระเดือน
ขี่คือเอาเหยื่อขี่กระเดือนเอา
ไส้เดือน ไม้หนึ่ง
ไม้ยังหัน
ไม้ปลาอยู่
ไม้ป่าอยู่ ขึ้นคอย เฮ็ดปวกอยู่ไสอีก
ได้เห็นหัวของเขาเนี่ย
ไม่ดอก วาสนาพ่อสำนี
ต้องใส่ชี้ตามันถึงจะเห็น
สีตา ท่านได้หอดใจเราพี่น้องเอ้ยอายเห็นหน่อไม้ หน่อไม้ไล่โอ้โหเหี่ยวแล้ว เหี่ยวตรงไหม โอ้โห กิ่งลงหันไหนไปไปไป เลาะไปทางพุดพุด
โน่นอยู่ข้างล่าง
จุใช้ด้วยใช้หมานนะ กิ่งลงหันมันบอกคือใช้หมานได้เดียวนี่
ได้
ส่งขายาวกับบ่ใช่
ไอ้ก็
<laughs> มาแต่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย นี่ ลงไปจนได้สันวะ เฉพาะน้องแล้วจังหมุนป้าบูดงเก่งนี่ดอก เห็นใช่บ่ ฮะ
หาก่อนเฮา
หาก่อน
ผมเอาก่อนเฮาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา พ่อเฮ็ดอัน เฮ็ดกระซ่าหรือว่าอันเฮ็ดไผ่พี่น้องเอ้ย เถ่าเลยตาย นะนี่ เอาเนี่ยคันเบ็ดอาย ถิ่มคันเบ็ดเนี่ย เลาะเบิ่งนี่บนสวนอีแม่นี่ก่อน ตอนนี้ก็ ลงมาหอด หิมเซ่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าอายเพิ่นชิดเบ็ดก่อนเดี๋ยวจังค่อย เลาะไปหาอีก ถ้าน่าก็สิเป็นครัว ครัวก็บ่แล้วจะเทื่อแล้ว จุเพิ่นสิชิดเอาป่า จากป่าพี่ช้างรอบอยู่น้ำเสอันนี้ บ่ได้เอาแยงมาชอนป่าเนาะ
คือกันกับสายเสียจำพร
ป่าดิกน้ำป่านั่นเฮ้ย สองที่จำพรจากซ้ำมันนี่ ลองมึงดู เป็นตะช่วงไหนวะ
ผู้อังล่าง
แม่ เฮ็ดแต่จะว่าอันหงายท้องบางงางเอานี่ ปิดปากครึ่งเขาจะได้นี่ผู้ดังหนึ่งอยู่ผู้ ผู้ ปะบ่ช่วงได้ปูได้ปลาลูกพี่น้องเอ้ย เลาะขึ้นไปหาหน่อไม้มาเผา
เป็ดใจห่อนบ่ได้กิน
อื้อซอยซอย ชูบพุ่น พอพักกันตรงพี่น้องเอ้ย เก็บผักเก็บหญ้าเมื่อกินก่อน มากับเบฟ้าฟังแหละ ยานทั้งนั้นเอิญ ยานอีพ่อเมื่อยสินะ เปลี่ยนกันเฝ้า เลาะไปน้ำมันนี่พี่น้องเอ้ย เครือพ่อเฮ็ดปวกฮะ
เฮ็ดยังวะ
โอ้ยเฮ็ดตีนปอกนะฮัน ได้ ไปยังพ่อตอนเฒ่า กินบ่ได้จำนี่แหละขม ออกมาพี่ดงอ่ะ เอออยู่พี่ก็มีเฮ็ดตีนปอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตีนปอกเลยนี่นะนี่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 
เกิม เกิม
อืม ป้าเบื้องนั้นก็มีบ่ โอ้โหย อืมพี่น้อง
กินบ่ได้บ่
แถวนี้ตั้งเขาเจะบ่จัก เอ้ามันท่านได้กินได้นี่มันเปื่อยไปเลยนี่ เฮ้ย เฮ็ดตีนปอกเน่า เฒ่าบ่ธรรมดา
เท่า
เฒ่าเฒ่า เฒ่าจนเน่า เฮ็ดตีนปอก เฮ็ดปอก เต็มโคนบริกินเท่าโพด เอาไปเฝ้ามาพี่น้องเอ้ย พ่ออยู่บ่ พ่อเฮ็ดปวกนี่แม่ โพนนั่นน่ะ
นี่ก่อนพี่น้องเลย
ใส่ผักตำนิน เอาผักตำนินก็เอา
โอ้ยหนอเดียว
หนองทรายพ่อผักตำนินพี่น้องผู้ใดผู้ดึงลงมาโลด
มันไม่ยอด
แคมเซมี ใส่ลงไปกระตาหมานเฮานี่ บ่ต้องโชว์กับมัน
ใจดีเนาะ
เนี่ยยอดหัก ไป ไปใส่เบิด น้องชายพ่อน้องไม่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ หักซักเอาซอยกันบุ้มบั่มบุ้มบั่ม
ถามไปเลย
อ่ะ อ่ะ โอ้ได้ได้
ตายไม่เจอป่ะ โอ้ยจะพูดกินพี่น้อง
อ่ะพอได้แกง ใส่ ว้าวไปไป
พูดดีแซ่ น้องมันก็เอาไว้เด็ดนั่นเอง
ออกหันได้บ่ พี่พี่ออกพี่ ไป ตอนนี้ก็ หาแนวกินกะบ่ท่านได้ดอกพี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้ได้กำหนึ่งเฮ็ดดอกหนึ่ง พักกันตรง สองดำดอกนี่แหละแล้วก็ อัน พักตำนิ่นสองสามยอด แม่ชีวีได้โทรมาว่าอัน อีพ่อเมื่อย ฟ้าวก่อนสัน ปลาก่อนบ่ได้ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย ยกคำตอนคอยไปนั่นเราก็ยังดีๆอยู่หั่นนะ เด่นนะบัดนี้ ไปนี่ได้ได้อายได้เลย มาแล้ว มาก่อนพี่น้องเอ้ย ได้สามีนึงแนวกินกัน ไปแนวใดก็ยาเมื่อก่อน เด่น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  เด่น ไป ฮะน้องชายเพิ่นเด่นก่อนนะ โอ้ย ว่าแต่สิบ่เป็นแนวนี้ฉันออกพี่น้องเอ้ย ไป แต่สิได้โทรมาว่าพาเมื่อนี่ อายกับปวดเกือบเล่นนะ ไป โอ้ย เมื่อยเมื่อย โอ้ยทาน้องนี่ตี บ่ได้เล่นปลาน้องบ่ได้
ตามมากระตามมา
เอาเล่น เล่น เล่น เล่นออกก่อน ค่อยๆฮึบไปเล่นนอนเล่นก่อน ไปก่อน ขาทงหน้านี่นะ เหยียบเขากระยามัน ชุบภาพเป็นยังไงพ่อเอ้ย เป็นอะไร โอ้ย หมดเลย ฮะ กูก็คงไม่ได้ ไม่ใช่ไปได้ เป็นอะไร
สบายดี
เป็นอะไร
เสียแล้ว พ่อกับจีบอยู่น้ำหาแล้ว
หัวก่อน สรุปกะ ใส่เครื่องให้พี่น้องเอ้ยเนาะ กะสรุปกะอีพ่อเพิ่น บ่อยู่นำเฮาแล้ว
แจกมาเลยนะเฮ้ย
แต่งอันนี้ใส่ชุดได้เพิ่นบ่อยู่นำพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ใหญ่บ่สูง
พอน้อง โอ้โหไปห่วงมันง่ายดอกแม่น่ะเดี๋ยวลูกเต่าเขาสิเบิ่ง
เดี๋ยวให้อ้ายเตรียมเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ยเตรียมเครื่องให้พอตัดอยู่บ่เครื่องให้เรานะ บ่แม่ บ่ได้ตัดบ่
บ่
น่ะนี่โมงเพิ่น
เดี๋ยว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 จะไปใส่แขนให้
เคโมงเราได้นี่ได้
มุ่งนี่ก็มีแต่ลูก
ลูกเคยใหญ่
เคยใหญ่ เบิดเลย นี่เสือลูกชาย
เฮาบ่ตัดบ่สั่งให้เรา
บ่ เราเบิดของเรา
ตัวมันพริกเข้ามาพี่น้องเอ้ย ผมกลัวสิคำยัง ไปซื้อเฮือนซื้อซ่านนะเราสินะ จะสิเฮ็ดจะไดเนาะ เกิดแก่เจ็บตาย กะ เฮ็ดจะได้ได้หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊บกะให้ไปน้อยนึง เนาะ ทำใจได้แน่ก็ถือว่าใจแข็งตึกถ้าเราบ่ทำใจกะจักสิเฮ็ดจังไดจังซี่นะ ก็เป็นวาระสุดท้ายของเราแล้ว เนาะเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะ คือแม่น้องกิ๊บมาฮอดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่ก็เฝ้าเฝ้าเบิดคืนเลย มื้อเช้านี่ก็ แปลกเพราะว่าเราอยากฟังเพลงเนาะ เราอยากฟังเพลงเราอยากได้ เอ็ม พี สาม เลยไปซื้อมาให้เราล่ะเราก็นอนฟังเนาะประมาณอันเก้าโมงสิบโมงเช้านั่นนะสิบเอ็ดโมงเราก็นอนฟังเราอยากฟังสินะเราเป็นคนที่มักม่วนเนาะอีพ่อน่ะนะ อันเรามักม่วนเรามักฟังอันเสียงพิณพี่น้องเอ๋ยเนาะเสียงพิณนี่คือเพิ่นมักสุดใจด้วยไดเพราะว่างวดก่อนนี่เปิดให้เพิ่นให้เพิ่นถึงขั้นว่าฟ้อนด้วยเนาะฟ้อนแต่ว่าเพิ่นลุกบ่ได้เนาะเป็น เปิดให้เพิ่น เพิ่นมาอยากฟังสินะก็เลยเปิดให้สักหน่อยเออตกมาบ่ายสองแล้วก็ยังธรรมดาอยู่ว่าบ่เมื่อยปานใดล่ะแม่น้องกิ๊บก็เลยว่าไปว่าสิไปเอาหน่อไม้มาอัน มาเฮ็ดกินแดงน่ะนะตามขอบแค่เจหัวตามแถวสวนน่ะนะ ล่ะไปก็คือว่าหั่นแหละกำลังได้อัน หน่อไม้กำหนึ่งเนาะเฮ็ดน้อยหนึงแล้วก็ผักตำนินน้อยหนึงผักกันตุงน้อยหนึงแล้วก็เลยว่า แม่สิได้ให้โทรโทรมาโทรไปว่าอันอีพ่อ เมื่อยแห้งเนาะ แล้วแม่น้องกิ๊บก็แล่นหัวทิ่มหัวต่ำ มาทันน้อยหนึงพี่น้องเอ๋ยเนาะได้เอาเงินให้เพิ่น หน่อยอันใส่มือให้เพิ่นเรียบร้อยสินะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่ว่ารอท่าเนาะอ้ายเพิ่นไปเอาว่าไงก็เอาลงเอาเฮือนเอาซ่านมาซั่นซะเอิ้นอยู่ทั้งพี่มาปั่นกะมื้ออื่นผู้ใดมา เนาะมามื้อนี้บ่ได้เพราะว่าบ่ทันรถ เริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มมืดแล้วขัวมักพริกต่อ แขกคนก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าเขาเจ้าอยู่พุ่นเฮ็ดปลาโอ้ใส่ซ้ำนั่นบ่เดี๋ยวนี้ เนาะ ขัวมักพริกเข้าใหม่ก็ต้องเฮ็ดเองเบิดซุอย่างพี่น้องเอ้ย ไผก็หนึ่งข้าวผู้หนึ่งข้าวหนึ่งผู้เฮ็ดกินเฮ็ด นี่ เดี๋ยวเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มปลาสู่เขาเจ้ากินก่อนเรื่องว่าอันเอาเพิ่นใส่เพื่อนใส่ซ่านก็เป็นหน้าที่ของอันพี่สั่งเขาเจ้าเอิ้นเนาะที่เฮาซื้อมานะ กู้ภัยว่าซั่นซะ จ้างเบ็ดเสร็จแปดล้านห้าพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
อ่ะ เดี๋ยวจะให้มันสุกก่อน กินปลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาบ่มี หมูมีเป็ดนี่นะ โอเค เฮ็ดกินสู่เขาเจ้าผู้มาเฮ็ดนั่นน่ะ
อืมจะสั้นแน่บ่าว แม่น
นี่มันเป็นหยัง ซอยผักพี่น้องเอ้ย จักโมงแหละสิได้กินข้าวมันสิเป็นวินก็พอสิเป็นวินเดี๋ยวนี้
จัก
ซ้ำอัน รถตู้แล่นอันซ้ายเซโนปากเซแล้วข่อย นี่ ต้มปลาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถามมันฟดแล้วเฮาจังค่อยย่อแขกย่อคนที่เขาเจ้ามาซอยเบียกซอยงานเฮาภายในมื้อนี้นะมื้อนี้ก็อาจสิคนบ่หลายเพราะว่าอันเราอันเสียตอนสามโมงสินะเพื่อเดินหันเดินนี้ หนึ่งเขานะกะ
เฮ็ดโผดได้เฮ้ยบ่ได้แสบได้
เอาลูกนะ
เดี๋ยวปลาเฮ็ดปล่อยปลา
ใส่ได้บ่วง
ก็จะโอ้ยเออเอาจ้องนะ ผักหอมเด้
งะข้าวตัวนี้มันเข้ากันก่อน
อ่ะ
มาเลย
อืม อ่า
เร็วบ่ได้ใส่บ่ตุกนี่
เอา นี่ใส่เบิดนี่แล้วนะต้มก็จังบิดใช่ไหม
ไปแม่ไปเบิ่งกุ้งน้ำอาเตี๋ย ให้ฉันปรุง เออ ปรุงได้ปะ
อ้าวเป็นตาแซ่บอ่ะ
ปรุงได้เอาแล้ว
แนวกินแนวอยากก็ซ้ำนี่แหละเหลืออีกบ่จักคนก็บ่ได้ปานใดเนาะ
พูดบ่ได้หรอก
สีลมๆฝนสิตกบ่บูผู้ใด สุตกได้พ่อแม่เอ้ยขอนำไอ้ได้ขอนำได้ได้
บ่ตกเด้ออีพ่อเอ้ย อุ้ยไปกินดิบ
อืม เอาซิมเตี้ย เตี้ยซิมจะพาให้ซิมก่อนซิมก่อน โอเค แน่นอนอืม นี่ แต่งผ้าขาวก่อน
จะเสือเป็นดินเด้อกับเพลง
เดี๋ยวแต่งผ้าขาวแต่งผ้าขาวอนุญาตแต่งผ้าขาวก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เดี๋ยวให้เจ้ากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นทางนี้เนาะเดี๋ยวเขาเบิ่งทางในก่อน นี่ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะเพื่อนซ่านเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเออ
อันนี้ ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำเนาะอ่าโอเคซับนี้ซะนะ โอเคเบิ่งนะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนสนะพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องมันก็สิสับสนวุ่นวายแหน่จักหน่อยกะแม่น้องกิ๊บก็สิทายบ่อันนี้ปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อกะที่สำคัญแม่น้องกิ๊บก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่หาลางเทื่อกะสิอ่าโจ๊ะๆคลิปแหน่จักหน่อยเพราะว่ากะสิคาเวียกคางานตัวนี้หั้นนะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย